อร่อย อืม
อืม
ไม่ใช่เบิ้ล
เบิ้ลหมดแล้วครับ
อย่างเงี้ยนะครับของดำก็
เข้าเนื้อใช่ป่ะ
ดีเหรอ
ชอบของดำอ่ะ
ชอบของดำ
เอาเขาบอกเมื่อกี้ของของดำอร่อยอะไรเนี่ย
ก็ไข่อันนี้ไข่ดำ
ไข่ดำอ่ะจำปะ ไม่เนี่ยเห็นไหมว่าดำ
อ่า ขึ้นฉอชิงด้วยนะครับ
โนนะอยู่ที่เธอจะคิด แหมก็ธรรมดา
โฟกัสห้องน้ำ
ทำอะไรโฟกัส
เช็คเช็ค
ไปเช็คเหรอดำหรือเปล่า กัส ไปวะ
อะไรครับครู
มันน่ารักนะ คือคือรัก
ไม่จริงครับมันลายครับ
จริงเหรอลายน้อยกว่าเราป่ะ
แซวเขา
เออ
ไหม น่ารักนะ
เนาะน่ารัก
เราจะไปกังวล
น่ารักน่ารักดี เนี่ย สนใจนิดนึงข้าง
เอาครูนี่
ๆอะไรไม่นี่คุยกันสองคน
ไม่บอกว่าจะคุยไฟใส่นี่ครูน่ารักดีนะ
ชีวิตก็วางให้ได้ คำเล็กๆที่